เรื่องโกเดี้ยนไปเมืองผี บันทึกจากหนังสือพิมพ์เหนือจักรวาลฉบับที่ 17 ปีพุทธศักราช 2527 มีข้อความตามที่ นายแดงณชุมแสงเล่ามาต่อไปนี้ เย็นวันหนึ่งเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วข้าพเจ้าทราบว่าโกเดี้ยนผัวแม่คำเจ้าของ โรงเลื่อย เมืองเหนือตลาดชุมแสงได้ตายเสียแล้วด้วยโรคลมปัจจุบัน เมื่อตอนบ่ายกว่าข้าพเจ้าจะไปถึงบ้านของโกเดี้ยนก็พลบค่ำและได้แสดงความเสียใจกับแม่คำภรรยาผู้ตายและช่วยเงินทำบุญเล็กน้อยตามประเพณีข้าพเจ้าได้ตั้งใจมาแต่เดิมว่าคืนนี้จะต้องอยู่เป็นเพื่อนศพ เพราะผู้ตายและภรรยาเป็นผู้ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือมาก และแม้คนในตำบลนี้ก็นับถือแกมากเช่นกันเพราะโกเดี้ยนเป็นคนดีมีใจอบอ้อมอารี ไม่เลือกชั้นวรรณะนั่นเอง คืนวันนี้จึงมีคนมาช่วยงานกันอย่างคับคั่งส่วนศพนั้นได้จัดการรดน้ำใส่โลงเรียบร้อยแล้ว เวลาประมาณ ทุ่มเศษกว่าพระจะมาสวดหน้าศพ ซึ่งตามปกติผู้ตายไม่เคยเลื่อมใสในทางพระพุทธศาสนาเลย แต่ญาติของภรรยาผู้ตายได้มีการจัดนิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรม แม่คำเคยปรารภกับเพื่อนบ้านอยู่เนืองๆเกี่ยวกับเรื่องสามีของแกว่า ทำบุญเสียเปล่าไหว้เจ้าดีกว่ากลับมาได้กิน แม่คำซึ่งเคยเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาต้องประสบกับความอัดอั้นตันใจตลอดมาแต่ก็ได้เคยฝากของไปร่วมทำบุญกับญาติทางนั้นสักครั้ง แต่ถึงแม้โกเดียนจะรู้ก็ไม่เคยพูดว่าอะไรแต่ไม่สนับสนุน แม่คำถึงเกรงใจอยู่ไม่กล้าเปิดเผยและศพนั้นจะต้องเก็บไว้รอญาติบ้านไกลๆอีกตั้ง3 คืน จึงให้ญาติไปนิมนต์พระมาสวดหน้าศพตามประเพณี ส่วนข้าพเจ้าก็นั่งฟังพระสวดอภิธรรม แต่พอตอนดึกพระสวดอภิธรรมกลับวัดแล้ว พวกเราก็หันหน้าเข้าวงเล่าบ้าง เล่นหมากรุกบ้างเป็นการแก้ง่วงและฆ่าเวลาจนกว่าจะรุ่งสว่างพอสว่างแล้วเพื่อนบ้าน ก็นำข้าวปลาอาหารมาทำบุญตักบาตรเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คนตายตามประเพณี เมื่อพระฉันเสร็จกล่าวคาถาอนุโมทนาให้ศีลให้พร ญาติมิตรกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญกุศลให้แก่ผู้ตายเสร็จแล้ว พระท่านก็กลับวัดประมาณ2 โมงเช้าเศษ พวกเราก็เริ่มตั้งวงสุราอาหารเลี้ยงกันในหมู่พวกที่มาช่วยงาน แต่ในวงของข้าพเจ้าออกจะครึกครื้นเพราะล้วนแต่คอดีๆด้วยกันทั้งนั้น ที่วงอยู่ใกล้หีบศพกันไม่ถึงศอกแต่ไม่มีใครเอาใจใส่ จัดการกับสิงสุราอาหารเรื่อยไป เพราะศพยังไม่มีกลิ่นไออะไรออกมารบกวน ครั้นเวลาล่วงเลยไปสักครู่ ในวงสุราบางคนก็อิ่มแล้วแต่ก็ยังคงนั่งคุยเป็นเพื่อนกันอีกข้าพเจ้าก็อิ่มแล้วเหมือนกันแต่ก็นั่งคุยอยู่ในวงนั้นพอสักประเดี๋ยวก็ได้ยินเสียง เสียงดังจากหีบศพข้างล่างพอคิดว่าหูเฟื่อนไปเพราะฤทธิ์สุรากำมังแต่ก็ได้รวมความรู้สึกเหล่านี้เงี่ยหูฟังอีกครั้ง เสียงดังมาอีกแล้ว เสียงดังอยู่ในหีบศพ จึงหันไปดูข้างหลังก็ไม่เห็นมีอะไรข้าพเจ้า จึงได้หันไปดูตาพวกที่อยู่ข้างๆเขาก็เพ่งสายตาหันกลับมาเช่นเดียวกัน และต่างฝ่ายต่างก็มองดูตากันเพราะเขาก็คงได้ยินเสียงเหมือนกันและยังไม่ทันได้พูดอะไรกันเสียง ก็ดังขึ้นอีก เสียงคุยกันนั้นก็เงียบลงทันทีเพราะคงได้ยินกันทั่วทั้งหมด ข้าพเจ้าก็ชักหายมึนจึงค่อยขยับตัวออกห่างๆคนอื่นๆก็เหมือนกันและต่างก็มองดูตากันล็อกแลกข้าพเจ้าเองก็คิดว่ากอเดียน แกนี่เฮี้ยนจริงๆถึงกับแสดงฤทธิ์ในวันเวลากลางวันแสกๆทันใดนั้นเสียง ก็ดังขึ้นอีกคราวนี้ทุกๆคนลุกขึ้นจับกลุ่มโกลาหลกันโดยทันที พร้อมกับลุงวันสัปเหร่อขึ้นนั่งลง ก็ถอยห่างออกร่วมจากวง แล้วก็เอ่ยขึ้นทันทีว่าเอ๊ะโกเดียนเอาแน่หรือหว่า พอขาดคำเสียงจอแจก็ดังเซ็งแซ่เบาก่อนอะไรกันกลางวันแสกๆคนตั้งเยอะแยะตื่นกันไปได้ไอ้นี่ ลุงสุขผู้อาวุโสเคร่งในธรรมเอ่ยขึ้นเสียงเซ็งแซ่จึงค่อยสงบลง เออจริงๆละเงียบๆฟังดูที่กลัวอะไรกัน ลุงวันสัปเหร่อได้สติก็เอ่ยขึ้นอย่างรักษาเหลี่ยมคนกล้า พร้อมกับเสียงดิ้นในหีบศพก็ดังขึ้นอีกเฮ้ยวันเข้าไปกับข้าเหอะดูซิว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ลุงสุขกล่าวขึ้นพร้อมกับเดินเข้าไปติดๆเมื่อทั้งสองลุกเดินเข้าไป พวกเราก็เคลื่อนกลุ่มตามไปห่างๆข้างหลังกลุ่มผู้ชายก็มีกลุ่มผู้หญิงอยู่เพราะคนทั้งหมดก็มารวมกันอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าก็ได้สติขึ้นก่อนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นขึ้นมาทันทีจึงค่อยก้าวนำหน้าพวกเขาไปอย่างครึ่งครึ่งกล้าครึ่งครึ่งกลัว พอสองเท่าถึงหีบศพก็เอื้อมมือเปิดผ้าขาวซึ่งใช้คลุมปิดบนหีบศพไว้แทนฝาหีบ ที่ยังไม่ได้เอามาผนึก ข้าพเจ้าต้องสะดุ้งสุดตัวเพราะมีมือมาจับที่แขนรีบหันหน้าไปดู ก็คือแม่คำนั่นเองแม่คำแกก็คงกลัวได้มาเกาะอยู่ข้างหลัง ข้าพเจ้าเองก็ตกใจอยู่ แต่ไม่กล้าจึงมายืนอยู่เกาะข้างหลัง ลุงวันกับลุงสุข พากันมองดูไปในหีบศพข้าพเจ้าก็ตัดสินใจเดินตรงเข้าไปกับแม่คำก็เดินตามหลังเข้าไปด้วย พอจวนจะถึงรุ่งวันก็เงยขึ้นมาโดยทันทีพูดละล่ำลำลักว่า ข้าจะฟื้นแล้วเว้ยข้าจะฟื้นจริงๆแล้ว ลุงสุขเงยหน้าขึ้นสนับสนุนข้าพเจ้ากับแม่คำก็รีบเดินไปดูโดยทันทีเลยเห็นโกเดียนนอนทำตาปิดๆปากพะงาบพะงาบแต่ไม่ได้ยินเสียงเพราะเสียงนั้นเบามาก พอเสียงแซ่เสียงเซ็งแซ่ระงับลง เสียงโฮใหญ่ของแม่คำก็ดังขึ้นคงจะเป็นด้วยความปิติอย่างสุดซึ้งๆใครๆก็เหมือนกัน แต่พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นคนเฮเข้ามาได้ยินเสียงลุงสุขขึ้น มาว่าเบาๆก่อนถอยออกไป เดี๋ยวก็ได้เห็นกันดอกนา พางหันมาพยักหน้าให้ข้าพเจ้าแล้วลุงวันพร้อมกับพูดว่าเอ้าช่วยกันยกขึ้นเถอะ แล้วลุงวันก็ยกทางศีรษะลุงสุขก็ยกทางปลายเท้าข้าพเจ้าตกหน้าที่กลางตัวพร้อมกันช้อนยกคนฟื้นที่ตายไปแล้วตั้ง18 ชั่วโมงแล้วกลับขึ้นฟื้นขึ้นมาได้รู้สึกว้าวุ่นอยู่ในสมองคล้ายๆกับเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็แลเห็นอยู่กับตาเมื่อวางโกเด้นลงแล้วลุงวันยังประคองศีรษะอยู่โกเด้นอยู่ในท่าครึ่งนั่งครึ่งนอน ลุงสุขหันหน้าไปทางแม่คำเห็นยืนสะอื้นหักๆแต่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแม่คำไปเอาฟูกมาเร็วๆเถอะ แม่คำวิ่งไปจัดการเอาฟูกมา และมีคนวิ่งมาช่วยอีก2 คนลุงสุขหันมาทางข้าพเจ้าแล้วพูดว่าอ้าวช่วยกันแก้ด้ายตราสังเถอะ เมื่อแก้ด้ายตราสังขาดหมดแล้วก็ประคองให้โกเดียนขึ้นมาบนฟูกตามสบายโกเดียนนอนทำตาปิดๆปากพะงาบพะงาบอยู่ ลุงสุขหันขึ้นไปบอกกับคนให้เสียงเบาลงหน่อย และอย่าเข้ามาล้อมจะทำให้อากาศร้อนอบอ้าวพลางก้มลงตะแคงหูฟังเสียงที่ตรงปากแล้วก็เงยหน้าแลมาที่ข้าพเจ้าพร้อมกับพูดขึ้นว่าไปตักน้ำมาเร็วๆหน่อยข้าพเจ้ารีบเอาแก้วน้ำตักลงไปทันที ลุงสุขก็ประคองศีรษะขึ้นจ่อน้ำ เข้าที่ปากโกเดียนอย่างช้าๆแล้วก็พูดว่าค่อยๆกินแต่น้อยก่อนโกเดียนก็พยักหน้าช้าๆอย่างระโหยโรยแรงแสดงความเข้าใจ หรือ ได้ยินคำพูดแล้วแต่พอกินน้ำได้สักเดี๋ยวก็เอ่ยปากพะงาบพะงาบอีกลุงสุขก็ก้มฟังแล้วก็หันหน้าไปบอกแม่คำว่าให้คนต้มข้าวต้มเร็วแม่คำ ต้มแต่น้อยๆจะได้สุกเร็วๆแม่คำก็รีบไปบอกให้คนต้มข้าวต้มแล้วก็กลับมานั่งอยู่ข้างๆอีกข้าพเจ้าแสนที่จะประหลาดใจพลันนึกถึงหมอ จึงได้แนะนำให้คนไปก็ตามนายแพทย์เพื่อมาควบคุมดูอาการแกก็เห็นด้วยและขอร้องให้ข้าพเจ้าช่วยกันไปตามข้าพเจ้ารีบไปหาคุณหมอและเล่าเรื่องให้ร้อยโทชุบนายแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งที่ประจำอยู่สุขศาลาเทศบาลฟัง เพื่อให้รีบไปตรวจรักษา คุณหมอชุบประหลาดใจยิ่งนัก ในเมื่อได้ทราบเรื่องโดยตลอดแล้วเพราะท่านยืนยันว่าได้ตรวจอย่างละเอียดแล้วว่าตายแน่ๆโดยเมื่อวันวานนี้ แม่คำก็ได้มาเชิญให้ไปรักษาแต่เมื่อหมอไปถึงบ้านโกเด้นก็สิ้นใจเสียก่อนแล้วเมื่อข้าพเจ้าไปเล่าให้คุณหมอฟัง คุณหมอก็รีบคว้ากระเป๋ายาพร้อมกับตามข้าพเจ้ามาโดยเร็วเมื่อมาถึงก็ได้ตรวจอาการอย่างละเอียดพร้อมกับฉีดยาบำรุงหัวใจให้1 เข็มและบอกว่าอาการอยู่ในขั้นดีมากแต่ชีพจรยังอ่อน เมื่อได้พักผ่อนบำรุงกำลังอีกไม่ช้าก็จะได้เป็นปกติ ส่วนข้าพเจ้าก็ได้ลาแม่คำกลับบ้านและระหว่างทางที่เดินกลับบ้านนั้นก็ได้ยินเสียงชาวบ้านโจทย์ขันกันระเบงเซ็งแซ่ถึงเป็นเรื่องของโกเดียตายแล้วฟื้นเสียงโจทย์กันตลอดหัวบ้านท้ายบ้านพอไปถึงบ้านคิดว่านอนสักพัก ก็ต้องเล่าเรื่องให้คนที่บ้านฟังรอบหนึ่งก่อนแล้วจึงนอนได้ครั้นเย็นวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าก็ได้มาเยี่ยมโกเดียนอีก พอเขากำลังพยาบาลด้วยวิธีประคองประคบแขนและขาดูหน้าตาแกสดชื่นขึ้นมากเกือบเหมือนปกติแล้ว เห็นคุณหมอยังคงดูแลอาการอยู่และบอกว่าชีพจรเกือบเป็นปกติดีแล้ว คุณหมอเองได้พูดต่อไปอีกว่าโกเดียนไม่ได้สลบเพราะได้ตรวจดูชีพจรโดยละเอียดแล้วว่าตายไปแล้วอย่างแน่ๆ แต่ตอนนี้แกเป็นปกติดีทุกอย่างข้าพเจ้าจึงได้ขอร้องให้แม่คำเล่าสาเหตุก่อนตายให้ฟังแม่คำเล่าว่าโกเด้นกลับมาบ้านตอนบ่ายบ่นปวดศีรษะแต่แล้วก็ เห็นนอนเล่นอยู่สักพักหนึ่งแล้วแกก็เดินเข้าไปในห้องน้ำหายไปสักครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงดังตึ้งแกจึงได้รีบวิ่งเข้าไปดูก็เลยเห็นโกเด้นนอนพับอยู่ข้างโอ่งน้ำแกตกใจมากจึงรีบเข้าไปประคองและตะโกนเรียกให้คนมาช่วย เมื่อพาไปห้องนอนแล้วก็ให้คนดมยา และกินยา จากนั้นก็ให้คนรีบไปตามคุณหมอชุบ พอคุณหมอมาถึงและตรวจอาการเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่า เสียใจด้วยสิ้นใจแล้ว จึงเป็นอันหมดหนทางที่จะแก้ไขแม่ขามก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากเพราะปุ๊บปั๊บก็มาตายโดยไม่ได้รักษาพยาบาลข้าพเจ้านั่งคุยอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ลากลับเพราะมีเพื่อนบ้านได้มาพากันมาเยี่ยมเยียนอย่างมากมาย เย็นวันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าก็ไปเยี่ยมอีก ที่บนบ้านเต็มไปด้วยญาติของโกเดียนซึ่งเพิ่งมาถึงเพราะได้รับข่าวว่าโกเดียนตาย ส่วนลุงวันกับลุงสุขก็ได้มาอยู่ด้วยพร้อมเพรียงกันโกเดียนก็ลุกขึ้นมานั่งคุย และบอกว่าสบายดีจะไปไหนก็ไปได้แล้วข้าพเจ้า ก็พลอยแสดงความยินดีกับแกด้วยและคุยเรื่องต่างๆไปสักพักหนึ่งข้าพเจ้าก็ถามขึ้นว่า เมื่อตายไปแล้วนั้นและได้ฟื้นกลับขึ้นมาแล้วรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง และ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเหมือนกับคนนอนหลับทั่วไป โกเดียนแกตอบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยดูคล้ายๆว่ากับนอนหลับไปแต่คงจำเรื่องประหลาดคล้ายๆกับฝันได้ดีข้าพเจ้าจึงได้ขอร้องให้แกเล่าให้ฟังและทุกๆคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นก็สนับสนุน แกจึงได้เล่าเรื่องให้ฟังอย่างช้าๆว่าวันหนึ่งแกไปดูเรือนที่แกรับเหมาปลูกสร้างอาคารไว้ที่ตลาด ตอนบ่ายรู้สึกปวดศีรษะ จึงกลับเข้ามาบ้านกินยาแอสไพรินไป2 เม็ดแล้วก็นอนพักไปสักครู่หนึ่งรู้สึกปวดฉี่ก็ลุกขึ้นมาฉี่ในห้องน้ำขณะที่กำลังถ่าย จวนจะเสร็จก็รู้สึกหน้ามืด เลยใช้มือใช้เท้ายันที่องค์น้ำข้างๆตัวต่อจากนั้นก็หมดความรู้สึกจะเป็นเวลานานสักเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ไม่ได้รู้สึกตัวขึ้น ก็รู้สึกว่าตัวเบาหวิวและมึนๆแต่พอดีเห็นคน3 คนเดินตรงเข้ามาเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ผิวเนื้อดำแดงสอง นุ่งดำห่มดำอีกคนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาวโพกผ้าแดง ชาย3 คนนี้เป็นคนแปลกหน้าล้วนแต่แกไม่เคยรู้จักมาก่อนทั้งนั้นและพอแกจะเอ่ยปากถามแต่ก็ไม่ทันได้พูดอะไรออกไปคน2 คนที่นุ่งดำห่มดำ ก็ตรงเข้าปั้มจับแขนแกแน่นคนละข้างแล้วก็ดึงเอาแกไปโดยทันทีคนที่นุ่งห่ม คนที่นุ่งขาวนั้น หันหลังกลับแล้วก็เดินนำหน้าไปแกสะบัดพางดิ้นพางเพื่อจะให้หลุดพ้องไปทั้งตะโกน ถามว่า เรื่องราวอะไรกันถึงมาฉุดข้าเอาตัวไปเฉยๆไม่มีเสียงตอบเขาคงฉุดข้าไปอย่างเดียว แกดิ้น เมื่อเห็นว่าไม่หลุดแล้วก็เลยร้องตะโกนใหญ่ว่า ช่วยด้วย เพราะแกแลเห็นคนที่บนเรือนเดินผ่านไปเป็นชุลมุนวุ่นวายแต่ก็ไม่เห็นมีใครเอาใจใส่กับเสียงของแกเลยจนมาถึงหน้าบ้านก็ได้เดินสวนทางกับหมอชุบซึ่งกำลังเดินเข้าบ้านเพื่อมารักษาตรวจอาการของแก แกร้องให้หมอช่วยแต่ก็ไม่มีผลคุณหมอชุบเดินอย่างรีบเร่งโดยไม่ได้เอาใจใส่อะไรแกเลยแกชักหมดอะไรจึงหยุดดิ้นปล่อยให้เขาฆ่าเอาตัวไปตามสบายแต่แกก็ คิดไปตลอดทางว่าทำไมหนอคนในบ้านและคุณหมอชุบจึงไม่เอาใจใส่กับเสียงร้องของแกเลยคล้ายๆกับว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเขาจะฉุดเอาไปเอาตัวไปเฉยๆ ทำไมก็ไม่รู้และทางที่เขาฉุดเอาไปเป็นทางที่แกไม่เคยพบเคยเห็นในเขตชุมแสงนี้เลย ซึ่งเป็นทางใหญ่ เตียนเรียบริ้วดูเงียบเหงาวังเวงข้างหน้าลิบๆแลเห็นคนถูกคุมตัวเหมือนกับแกเป็นหมู แกคิดว่าหรือว่าเราตาย แกคิดวนเวียนอยู่ถึงทางแยกเขาพาแกเลี้ยวไปทางซ้ายมือทางนี้ดูค่อยมีคนอยู่มากหน่อยมีทั้งบ้านเรือนอย่างคับคั่งแกพบคนเดินทางสวนไปมา เอ๊ะนั่นทิดชุ่มที่ตายไปเมื่อ6-7 วันก่อนนี่หว่าแกตกใจว่าทำไมมาอยู่ที่นี่แกจำได้ว่าเขามาซื้อโลงศพที่แกและแกยังไม่ได้ไปเผามันเลย ถ้าอย่างนั้นที่นี่ก็คงเป็นเมืองผีแล้วสิแกร้องไห้โฮและคิดว่าตัวต้องตายแน่ๆตัวต้องตายแน่ๆคิดถึงแต่เมีย สักประเดี๋ยวเขาก็พาแกมาถึงสนามหญ้าที่หน้าตึกใหญ่ ที่สนามหญ้านั้นเห็นคนนั่งอยู่เป็นหมู่ๆเต็มไปหมด ดูล้วนและซูบซีบหงอยเหงาเศร้าโศกเป็นส่วนมากและเขาก็ผลักแกให้เข้าไปในสนามหญ้าของหมู่นั้นๆเขาเองก็เดินเลยเข้าไปในตึกใหญ่โดยไม่เอาใจใส่กับแกเลยแกทรุดตัวลงนั่งพักใหญ่ สักครู่หนึ่งพอเห็นหายเหนื่อยก็ชักหิวข้าวและหิวน้ำเป็นกำลัง แกจึงคิดที่จะหาหนทางแก้ไขพลางลุกขึ้นเดินไปตามหมู่ต่างๆบางหมู่ก็มีคนมากบางหมู่ก็มีคนน้อยคนหมู่ใดที่มีข้าวปลาน้ำท่าอยู่ข้างๆก็มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสบางหมู่ที่ไม่มีข้าวปลาน้ำท่าเห็นแต่กองกระดาษเผาคล้ายกับกระดาษเงินกระดาษทองที่แกเองก็เคยเผาไหว้ผีไหว้เจ้าต่างๆถึงหมู่ที่แกนั่งก็เช่นเดียวกันไม่มีข้าวและน้ำเลยนอกจากกองกระดาษที่เผาไฟไหม้ไว้ แกจะเข้าไปขอน้ำหรือขอข้าวจากกลุ่มคนที่ผ่านมาก็ไม่มีคนที่รู้จักกับแกเสียเลยแกก็เลยไม่กล้าขอ และก็คงจะเดินต่อไปเรื่อยๆเมื่อผ่านมาถึงอีกหมู่หนึ่งและได้เห็นมีข้าวมีน้ำบริบูรณ์ตั้งอยู่เต็มสำรับแป้แกก็เดินตรงเข้าไปอย่างดีใจเพราะแกจำได้อย่างแน่ๆว่าคนที่นั่งอยู่กับสำรับนั้นคือลุงเอี่ยมเป็นมัคคทายก วัดคลองระนง ซึ่งแกเคยเพิ่งจะตายไปเมื่อ3 วันนี้เอง แกเป็นคนที่ชอบพอกันดี ยังไม่ได้เผาแกเลยจึงเดินตรงรี่เข้าไปลุงเอี่ยมก็อิ่มเอิบยิ้มแย้มอย่างดีเหมือนกับว่า ทักทายกันเหมือนตอนอยู่ ลุงเอี่ยมทักขึ้นว่า มาเหมือนกันหรือ โกเดี้ยนแกก็ตอบไปว่า มาถึงเมื่อตะกี้นี้เองแล้วก็พางทรุดตัวลงนั่งข้างๆอย่างเศร้าสร้อย พร้อมกับกล่าวว่าแหมเหนื่อยจังแล้วก็หิวเสียด้วยของอัวกินไม่มีได้ พางมองไปทางสำรับและคิดว่าจะขอแกกินบ้าง ลุงเอี่ยมพยักหน้ารับรู้แกจึงพูดต่อไปอีกว่า นั่นของลื้อเหรอ แล้วชี้มือไปที่สำรับลุงเอี่ยมตอบว่าใช่ใช่ของอัวเอง ขออัวกินบ้างได้ไหมเพราะหิวจังเลยโกเดี้ยนถาม ลุงเอี่ยมตอบว่าลื้อกินไม่ได้หรอกมันเป็นของใครของมัน ให้ก็กินไม่ได้ของของลื้ออยู่โน่นไงพางชี้มือไปทางกองกระดาษเผาไฟที่อยู่ข้างๆกองนั่นเอง จะกินเข้าไปได้อย่างไรโกเดียนอุทานอย่างตกใจ ลุงเอี่ยมไม่ตอบแต่หัวเราะฮือๆอยู่ที่ลำคอ แกจึงคิดว่าลุงเอี่ยมล้อเล่นกระมัง คนเคยชอบพอกันแกก็เลยหยิบเอาได้ดื้อแต่จะไปไงจะเป็นไรไปเมื่อความหิวก็หาย แกจึงเอื้อมมือหยิบน้ำ แล้วก็ต้องรีบหดมือกลับมาเป่ามือทันทีเพราะว่ามีอาการร้อนเหมือนกับหยิบไฟ แกจึงหันหน้าไปหาลุงเอี่ยมซึ่งนั่งยิ้มอยู่ไม่พูดไม่จาอะไร ทั้งที่แกแลเห็นอาการอยู่ทั้งหมดแกถึงถามลุงเอี่ยมขึ้นว่า ร้อนอย่างนี้หรือกินได้หรือ ลุงเอี่ยมตอบว่ากินได้สิ พอขาดคำลุงเอี่ยมก็หยิบน้ำขึ้นมาดื่มต่อหน้าโกเดียนอย่างปกติ พอวางขันน้ำลงแล้วแกก็พูดต่อไปว่าไม่ใช่หวง มันเป็นของใครของมันจริงๆเมื่อแกได้เห็นและได้ฟังแล้วก็รู้สึกสงสัยเป็นยิ่งนัก และแกก็ นึกขึ้นได้ว่าเมื่อก่อนนี้ลุงเอี่ยมได้เคยบอกให้แกทำบุญเลี้ยงพระ ตามอย่างชาวบ้านเขาแต่แกไม่เลื่อมใสซ้ำยังพูดดูถูกกับลุงเอี่ยมว่าเอาไปให้พระกินทำไมกินเองไม่ดีกว่าเด้อ ลุงเอี่ยมบอกว่าทำบุญเอาไว้กินเมื่อตายยังไงเล่าแกกลับหัวเราะและย้อนถามอีกว่า หรือท่าทางจะหาเห็นพระเป็นคลังหรือเป็นไปรษณีย์สิ แกคิดว่าลุงเอี่ยมจนท่าลุงเอี่ยมจึงตอบอย่างชิวๆว่าตามใจลือสิ